สวัสดีครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตาในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับรวมทั้งใส่กระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มตราสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิดสิงห์คำรามคำรามสู้หาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าตู้แช่ปั๊มน้ำมันทั่วไปนะครับสวัสดีนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนี่ เดือนนี้เป็นยังไงจริงๆแหมแจ่มตั้งแต่เดือนที่แล้วแหละมิถุนาเนี่ยดาวศุกร์ก็โคจรมาเป็นเกษตร อ่า และดาวศุกร์เนี่ยคือดาวประจำตัวของท่าน นะครับโคจรมาเป็นเกษตร ถึงไหน ถึงปลายเดือนครับ ยี่สิบแปดกรกฎาคมโอ้โห ตั้งแต่แปดมิถุนายนนะ ปกติดาวพระศุกร์เนี่ยจะโคจรสามสิบวัน สามสิบวันย้ายราศีสามสิบวันย้ายราศีจริงๆอ่ะพฤษภาเนี่ยจะเป็นช่วงที่ ดาวศุกร์ป้วนเปี้ยนอยู่แถวเนี้ย นะต้นพฤษภาไปแล้วนะไปที่มิถุนแล้วย้ายกลับมานะย้ายกลับมาย้ายตอนไป ประมาณพฤษภาไป เข้ามิถุนทีนี้พอแปดมิถุนากลับมาเฉยแทนที่จะไปต่อมิถุนไม่ไปแล้วกลับพฤษภ นะ แปดมิถุนาและอยู่ยาวจนถึงยี่สิบแปดกรกฎาคม แปลก ไม่แปลกหรอกก็เป็นปรากฏการณ์ของเขาในช่วงจังหวะของ การโคจร นะฮะการโคจรในรอบ แต่ละปีของดาวพระศุกร์อะ เพียงแต่ว่าปกติแล้วหลักเกณฑ์คือสามสิบวันแต่มันมีจังหวะที่โคจรทั้งถอยหลัง นะทั้งพักทั้งมน แล้วก็เดี๋ยวก็เสิร์ชนะพักถอยหลังมนหยุดนิ่งเสิร์ชก็คือเดินหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วดาวพระศุกร์โคจรอยู่ตรงนี้เป็นเกษตรถูกไหมทับลัคนาของท่านก็แจ่มเลย นอกจากนั้น ดาวศุกร์ยังมี เขาเรียกว่าคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดาวศุกร์เพ็ญ จะเพ็ญก็ต้องรอสักกลางกรกฎาไปแล้วรอให้ดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎ ประมาณวันที่สิบหกกรกฎาคมนะ สิบหกกรกฎาคมปุ๊บพระอาทิตย์โคจรเข้าสีกรกฎ จะห่างจากดาวพระศุกร์สามราศี ราศีหนึ่งมีสามสิบองศา สามราศีเก้าสิบถูกไหมแต่ว่ามันไม่ห่างกันถึงเก้าสิบหรอก โดยจังหวะแล้วเนี่ยห่างกันสี่สิบสี่องศาขึ้นไป หนึ่งราศีเนี่ยสามสิบนี่นับจากตรงนี้ สามสิบนี่นับที่มิถุนเนี่ยสามสิบใช่ไหมศุกร์อยู่นี้ก็บุก็ เลยสามสิบตรงนี้ก็เลยสามสิบฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ยสามสิบแล้ว นะ ฉะนั้น พระอาทิตย์เข้ามาปุ๊บดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยห่างกันเนี่ย สี่สิบสี่องศา นะ ก็คือบวกไปข้างละ เจ็ดองศาแค่นั้นเองเนี่ยตรงนี้ตรงกลางมันสามสิบใช่ไหม สี่สิบสี่องศาขึ้นไปดาวศุกร์เพ็ญ คำว่าเพ็ญคือ อยู่ในมุมที่ระยะห่างจากพระอาทิตย์เนี่ย กำลังดี นะคือเลยสี่สิบสี่องศาขึ้นไป เพ็ญนี่คืออะไร คือโดยทาง ธรรมชาติเลยอะดาวพวกนี้เป็นดาวพระเคราะห์ ไม่มีแสงในตัวเองต้องได้รับแสงจากดวงอาทิตย์สะท้อน ใช่ไหม ฉะนั้น เราเคยได้ยินแต่จันทร์เพ็ญแต่จริงๆดาวทุกดวงเพ็ญได้หมดเพราะว่าได้รับแสงสะท้อนจากดาวจากดวงอาทิตย์ พระศุกร์เนี่ย ระยะสี่สิบสี่องศาขึ้นไปเนี่ยเพ็ญ ดาวศุกร์เพ็ญศุกร์คือกิเลสเงินทอง ข้าวของเครื่องใช้ ความรัก คือตัวแทนของกิเลสทั้งหมดอะ แล้วพอเพ็ญปุ๊บนะโอ้โห ก็จำเลยแล้วดาวศุกร์คือใครก็ตัวท่านเองไง งั้นเพ็ญนี่คือมันมีออร่านี่ชาวราศีพฤษภ บอกอยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าตัวเองมีออร่ามี นะเนี่ยห่างจากดวงอาทิตย์สามราศี และเป็นเกษตรด้วยเป็นเกษตรคือมีความมั่นคงสองคือเพ็ญ และสาม ดาวศุกร์เพ็ญในฤกษ์กิติกาคือดาวลูกไก่ นี่สวยเข้าไปอีกนะเคยเห็นไหมธรรมชาติเนี่ยเวลาดูดาวตรงเนี้ยก็ต้องดูดาวบนท้องฟ้าด้วยท่านจะเห็นเลยนะว่าดาวศุกร์เนี่ยเคียงดาวลูกไก่และส่องแสงเป็นดาวเขาเรียกดาวประกายพฤกษ์นะเป็นดาวประกายพฤกษ์นะศุกร์ดาวศุกร์จะส่องแสงสวยงาม และศุกร์ก็คือตัวแทนของตัวท่านเองเป็นสัญลักษณ์ของเงินทอง เป็นสัญลักษณ์ของความรักเป็นสัญลักษณ์ของความสุข สุขแบบกิเลสอะนะธาตุน้ำอะนะเป็นความสุขแบบนั้น อ่ามันไม่ได้ว่ามันไม่ได้สุขแบบธรรมะ <laughs> มันไม่ได้สุขแบบเอ่ออิ่มเอิบบรรลุธรรมไม่ใช่แต่เป็นความสุขของทางโลก พึงพอใจ ได้เงินมาพึงพอใจไหมพึงพอใจได้ความรักมาพึงพอใจไหม พึงพอใจได้ทานอาหารอร่อยได้ไปเที่ยวได้มีความเนี่ยความสุขแบบดาวศุกร์เป็นลักษณะนี้ นะก็ถือว่าค่อนข้างโอเค นะครับถือว่าใช้ได้นะ เนี่ยดาวศุกร์ตัวท่านเองอ่ะแจ่มขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องกลัว ทีนี้มันมีอีกจุดหนึ่งกรกฎาเนี่ยดาวพฤหัสตกภพมรณะดาวพระเสาร์ก็ตกภพมรณะ เสาร์เป็นมรณะ มาจากภพสุภะ พฤหัส ก็เป็นเจ้าเรือนสุภะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนลาภะ มรณะแต่เป็นเกษตร ก็คือต้องเดินทางเปลี่ยนแปลง แต่ได้ลาภผล อ่าเพราะมาจากภพลาภะด้วย มีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การโยกย้ายใครไม่เป็นข้าราชการเนี่ย โอกาสสูงได้เปลี่ยนได้ย้าย นะครับ ย้ายแล้วดีไหม ตอบแบบครึ่งครึ่ง มันดีตรงที่เรื่องของความก้าวหน้า มันดีในเรื่องของ ตำแหน่งที่จะไป เช่นถ้าเป็นลูกจ้างชั่วคราวก็ได้เป็นข้าราชการเต็มตัวหรือเป็นข้าราชการระดับปฏิบัติการ ย้ายไปเนี่ย ก็อาจจะเป็นการสอบได้ขึ้นเป็นผู้บริหาร นะหรืออย่างน้อยก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรถูกแต่งตั้ง ให้เป็น รักษาการแทนรักษาราชการแทนหรืออะไรอย่างเงี้ย เป็นลักษณะนี้ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยมากเลยเพราะดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่ปฏิวัติเป็นคู่เขาเรียกว่าพฤหัสก็เป็นสุภเคราะห์ เสาร์ก็เป็นบาปเคราะห์แล้วก็เป็นหัวหน้าทั้งสองฝ่าย นะไม่ใช่คู่ศัตรูนะครับแต่เป็นคู่ที่เหมือนกับมาเฟียสองหัวหน้าแก๊งมาเจอกันอะ คือฟอร์มจะเยอะหน่อย แต่ว่าเจอกันเมื่อไหร่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ คือเป็นการพบกันปะทะกัน ระดับดาวใหญ่สองดวงแต่ว่า เป็นการเจอกันในภพมรณะฉะนั้นตัวท่านเนี่ย มีได้รับผลกระทบเหมือนกันเปลี่ยนแปลงนะ ก็แต่ถ้าเดือนนี้เป็นในทิศทางที่ดี เพราะว่าเนี่ยดาวของตัวท่านเองเป็นเกษตรฉะนั้นไม่ต้องกลัว นะตัวเราไม่ได้รับผลกระทบหรอกมันจะไปกระทบเรื่องการงานเรื่องอะไรหรือบางที ท่านอาจจะได้ย้ายหรือเปลี่ยนแปลงไปในที่ที่มันดีกว่า ศรีวิไลกว่าได้ตำแหน่งดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย สมมติอยู่จังหวัดหนึ่งย้ายไปอยู่จังหวัด ที่เป็น อะไรอะ เมืองใหญ่กว่าเป็นลักษณะนี้ก็ได้เพราะว่าตัวท่านเองเนี่ยดีนะ เพียงแต่ว่ามันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง นะ เนี่ยอาทิตย์ก็โยกหน้าลัคนาเนี่ยศุกร์เพ็ญอาทิตย์โยกหน้าเนี่ยมันได้ได้จังหวะที่ดีการเงินก็ไปก็การเงินเนี่ยจะไปปลายเดือนงั้น ช่วงต้นเดือนการเงินก็มั่นคงไม่มีปัญหา การเงินก็ต้องมีการจับจ่ายใช้สอยไปเที่ยวหรือระวังเรื่องของการ หยิบยืมจากเพื่อนฝูงมิตรสหาย นะครับเพราะว่าราหูเองก็มาอยู่ในเรือนการเงินของท่านน่ะราหูล้วงทรัพย์ราหูมาจากภพการงาน เบื้องหลักใหญ่ก็เป็นหน้าที่การงานนี่แหละที่ทำให้ท่านต้องอาจจะต้อง ควักเนื้อสักนิดนึงเพื่อความสะดวกในการทำงานเพื่อความก้าวหน้าเพื่ออะไรเงี้ยเช่น เป็นหัวหน้าก็จริง แต่ต้องขับรถ ไกลขึ้นเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยเปลืองค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยแต่เพื่ออนาคตก็ต้องไป เพื่อความมั่นคงเพื่อความก้าวหน้าต่างๆนานานะ คือโดยสภาพไปแล้วเนี่ยผมคิดว่าชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนนี้มันดี นะครับเนี่ยไม่ได้ดีธรรมดาเพราะดีแบบ เต็มเดือนเลยคือดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้สองเดือนเนี่ยถือว่าโอเค แล้วมันจะแจ่มชัดก็คือกลางเดือนไปแล้วเนี่ยแจ่มเลยเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยห่างเนี่ยมันจะเพ็ญตอนนี้ ส่วนพฤหัสกับเสาร์เนี่ยก็จะโคจรมาประมาณวันที่สิบเสาร์มาวันที่สิบสองกรกฎาคมพฤหัสมาวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม นะ มันก็มันไม่ได้ว่าเกิดปุบปับนะแต่ทิศทางมันมาแล้วเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันอยู่ถึงปลายปี <laughs> นะครับอย่าเพิ่งตกใจนะมันไม่ได้ว่าย้ายปุ๊บเกิดปั๊บ แต่บางดวงอ่ะมันต้องแล้วแต่เพราะดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันบางดวงเขามีดาวตั้งรับอยู่พอพอเข้าปุ๊บดาวกับดาวมาเจอกันก็ spark กันทันที นะ เหมือนสายไฟมันมาต่อกันนะนะมีแบตมีถ่านมีขั้วมีอะไรปุ๊บพอมาปุ๊บสายไฟมาปุ๊บก็เรียบร้อยต่อเลยใช่ไหมทีเนี้ย ถ้าเกิดว่าในเนี้ยไม่มีดาวอะไรมันก็ต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ตามมุมที่บอกก็คือมันก็ต้องมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนั่นแหละแต่ว่า จะเมื่อไหร่เนี่ยก็ตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไปแล้วกัน นะครับ ถึงสิ้นปีเลยนะฉะนั้นก็ช่วงนี้ก็ก็ เขาเรียกว่า เตรียมพร้อม นะเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงไม่ได้แย่จนเกินไปนักนะครับฉะนั้นภาพรวมเดือนนี้ดีนะครับสุขภาพอาจจะต้องระวังหน่อยนะเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยตกมรณะเนี่ยสุขภาพมันก็ ดูไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่โดยเฉพาะช่วงนี้ยิ่งหน้าฝนหน้าอะไรนะ ต้องระมัดระวังนะครับ บางทีมันจะเป็นลักษณะของแบบ เหนื่อยอะป่วยแบบเหนื่อยร่างกายอ่อนเพลีย นะครับร่างกายอ่อนเพลีย ดาวอังคารเป็นไงอยู่ลาภะอย่างนี้โอเคเรื่องอุบัติเหตุ ไม่มีปัญหา นะครับไม่มีปัญหา ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้แล้วก็ราศีพฤษภเนี่ยมิถุนาก็ใช้ได้เนาะกรกฎามันก็มีมุมหนึ่งที่ดีขึ้นมีบางมุมที่มัน แย่ลง คือมันไม่ได้แย่หรอกมันมันเปลี่ยนแปลงเราจะไปทายแย่อย่างเดียวไม่ได้อย่าอย่าไปกลัวนะคือดาวพฤหัสเนี่ยโคจรกลับมาเนี่ยเป็นเกษตรนะอย่าลืมฉะนั้นมันมีความมั่นคง นะ มันแปลว่าดีเพียงแต่ว่ามรณะมันแปลว่าเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็ต้องเดินทาง นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งมันมันก็มีโอกาส ในเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยต้องรักษาสุขภาพนะครับ เสาเองเนี่ยมาจากภพสุภะดาวเสาร์เป็นดาวดีสำหรับชาวพฤษภนี้เสาร์มาอยู่มรณะสุภะมรณะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ ความก้าวเนี่ยแหละเปลี่ยนแปลงเพื่อความก้าวหน้า นะครับความก้าวหน้ามาเยือนแต่มันต้องยอมลำบากก่อน ใช่ไหม บางคนอาจจะ เนี่ยแหละคือพูดไปเนี่ยบางทีมันโดนคนนั้นไม่โดนคนนี้แต่ภาพรวมมันเป็นลักษณะเนี้ยมันต้องทำงานเพื่อให้มัน ก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงยอมลำบากแต่แรกนะครับยอมลำบากแต่แรกแต่จังหวะ ทิศทางมันโอเคทิศทางต่อไปมันจะต้องดี นะ ก็อย่าไปกลัว ผมผมให้น้ำหนักไปในทางที่ดีนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ท่านต้องเจอมันต้องเจอการเปลี่ยนแปลงแบบ ส่วนใหญ่ก็ไม่ชอบหรอกการเปลี่ยนแปลงถูกไหมแต่บางคนอยากจะเปลี่ยนใจจะขาดใช่ไหมบางคนอยากจะเบื่อเหลือเกินอยากจะไปที่อื่นสักทีอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอย่างนี้บ้างนะครับ งั้นก็ทิศทางเนี่ยถ้าเปลี่ยนแน่แต่ใครจะเปลี่ยนดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงอันนี้ต้องแล้วแต่คนนะครับอ่ะประมาณนี้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ เตรียมตัวรับการเปลี่ยนแปลงใหญ่มันจะมาเรื่อยๆแหละตั้งแต่กรกฎาคมเป็นต้นไปนะมันจะโป๊ะเชะเดือนไหนก็ไม่ว่ากันแต่เดือนนี้ปลอดภัยไร้กังวลเพราะดาวศุกร์ของท่านเป็นเกษตรแล้วเพน สวยงามนะครับเอาอยู่ <laughs> นี่ต้องใช้คำนี้ว่าเอาอยู่ยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ต้องขอขอบคุณเครื่องดื่มตราสิงห์คำรามครับเครื่องดื่มสมุนไพรแปดชนิดสิงห์คำรามคำรามสู้หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์สโตร์ร้านค้าปั๊มน้ำมันตู้แช่ทั่วไป คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ